สำหรับเจ้าของธุรกิจที่กำลังหาทางต่อยอดธุรกิจของตนเอง เพื่อให้มีช่องทางสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าย่อมต้องมีการหาข้อมูลในการจะต่อยอดธุรกิจไปทิศทางไหนถูกต้องไหมคะสำหรับธุรกิจชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่หลายคนอยากจะนำไปต่อยอดเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้กิ้งก่าจะมาเล่าแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊กว่าลงทุนเครื่องชาร์จต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องเตรียมอะไรบ้าง และทำไมกิ้งก่าถึงน่าลงทุนด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ลงทุนเครื่องชาร์จกับกิ้งก่า
เพียงคุณมีพื้นที่ว่างอย่างน้อยสองช่องจอด
และเตรียมระบบไฟเอาไว้สำหรับติดตั้งเครื่องชาร์จ
การลงทุนเครื่องชาร์จกับกิ้งก่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ 3 ส่วนด้วยกันคือ ค่าติดตั้ง ค่าเดินไฟ และค่าตกแต่งสถานที่
สงสัยกันใช่ไหมคะ การติดตั้งระบบไฟมีอะไรบ้าง และมีค่าใช้จ่ายอย่างไร ค่าใช้จ่ายระบบไฟมีด้วยกัน3ปัจจัยหลักๆ ดังนี้ค่ะ
อย่างแรกคือเรื่องระยะทางจากตู้เมนไฟฟ้าไปจนถึงเครื่องชาร์จ หากระยะทางไกลจะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายเรื่องสายไฟ และค่าเดินระบบค่ะ อย่างที่ 2 คือกำลังไฟของเครื่องชาร์จ ถ้าเป็นเครื่อง 7.2 กิโลวัตต์จะใช้กำลังไฟ 1 เฟส เครื่อง 22 กิโลวัตต์จะใช้กำลังไฟ 3 เฟส ยิ่งกำลังไฟสูงก็ยิ่งส่งผลต่อค่าใช้จ่ายการเดินไฟนั่นเอง
ปัจจัยสุดท้ายคือมิเตอร์ไฟของเจ้าของสถานที่ว่าเพียงพอหรือไม่ หากไม่เพียงพอต้องทำการขอเพิ่มจากการไฟฟ้าค่ะ
ส่วนค่าตกแต่งสถานที่จะเป็นการทำสีพื้นช่องจอดเพื่อบ่งบอกถึงจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
หากคุณกำลังมองหาเครื่องชาร์จที่ใช่ กิ้งก่าพร้อมประเมินหน้างานให้คุณฟรี ติดต่อมาได้ที่ www.ginkachargepoint.com/contact ได้เลย